FC ครับผมครับวันนี้เรากลับมาที่สวนแก้วกานต์อีกทีหนึ่งครับ จากที่เราจากไป45 วันเลยที่เราผสมเกสรครับเห็นว่าวันนี้เนี่ยเราได้เมลอนที่มีคุณภาพมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยนะครับเพราะมันเป็นเมลอนออร์แกนิกนะฮะออร์แกนิกนะครับซึ่งได้เพาะสายพันธุ์ขึ้นมาและได้บ่มขึ้นมาเนี่ยจากความรักความดูแลเอาใจใส่ของอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งทุ่มเท สุดๆสุดหัวใจเลยนะครับว่าโอเคว่าเมลอนในระบบออร์แกนิกเนี่ยเขาบอกว่าทำกันยากทำกันไม่ได้นะแต่วันนี้เราทำออกมาเนี่ยเห็นว่า มันอยู่ในมือเราแล้วครับ ตั้งแต่เพาะเมล็ดนะฮะ ตั้งแต่เพาะเมล็ดมาถึงวันนี้ใช้เวลาประมาณ 75 วันนะอาจารย์วิทย์นะครับอันนี้คืออาจารย์วิทย์ครับเป็นกูรูทางด้านการเกษตร ท้าทาย กาลเวลาท้าทายกฎฟิสิกส์ต่างๆ บอกว่า เมลอนที่ทำออร์แกนิกเนี่ย100%จะทำไม่ได้ แล้วก็จะมีปัญหามากมาย วันนี้อาจารย์วิทย์ได้พิสูจน์แล้วว่าวันนี้ออร์แกนิกและชีวภาพนั้นเราสามารถทำได้ใช่ไหมครับอาจารย์วิทย์ครับผมอะ ดูนะ ดูนี่คือเมลอนสายพันธุ์อะไรครับอาจารย์วิทย์ครับ
กาเลียครับ
นะกาเลียอาจารย์วิทย์จับลูกโซนฮะเดี๋ยวนะเป็นกาเลียนะครับน้ำหนักประมาณเท่าไหร่อาจารย์วิทย์ชั่งในมือนี่2 โลขึ้นไหม
น่า จะ2 โลประมาณสองโล
ประมาณ 2 โลนะฮะ
อันนี้อยู่ประมาณสองโล
แต่น้ำหนักดีมากแล้วก็ สัมผัสได้เลยว่าเนื้อแน่นมากนะเนื้อแน่นมาก
แน่น เนื้อแน่นเนื้อแน่น
นะเนื้อแน่นมากจะบอกว่าคัดตูดเล็กนะฮะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
นะคัดตูดเล็กเนื้อแน่นมากครับ
เนื้อเนี่ย
แล้วก็แก่ติดขั้วเลยใช่ไหมอาจารย์วิทย์ฮะ
ครับแก่แล้วครับ
แก่แล้วดูที่ฮะดูขั้วนะครับแล้วแก่เต็มที่เลยฮะดูที่ใบนะฮะ
ดูนี่ ใบที่ติดกับลูกเขาเนี่ย
สังเกตด้วยฮะอาจารย์วิทย์สังเกตตรงไหนบ้างครับ
เขาแก่แล้วเนี่ยใบเนี่ยเขาแก่แล้วเขาดึง
คือใบแก่โทรมแล้วนะโอเค
เขาดึงสารอาหารเข้าไปในลูกเขาแล้วเนี่ย
ใช่โอเคนะแล้วก็เราดูที่ขั้วนะขั้วเริ่มแตกนะ
ดึงความหวานเข้าไป ขึ้นแล้ว
โอ้แล้ว ผิวนี่เรียกว่าตึงมากเลยแข็งมากเลยนะเรียกว่าถ้าตัดวันนี้เนี่ยกินได้เลยไม่ต้องบ่ม
ครับ กินได้เลยครับกินได้เลยครับ
รับรองว่า14 บิตขึ้น
ก็น่าจะประมาณ14 ขึ้นนะฮะ
14 14ขึ้นนะ14ขึ้นนะครับแต่อาจารย์วิทย์นะถ้าเราตัดตอนนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่ายังไม่เหมาะสมที่จะตัดต้องตัดเวลาไหนครับ ที่ประมาณกี่โมง
อ๋อตอนนี้ที่เรายังไม่ตัดเพราะว่ารอให้เขาดึงไอ้ความหวานเข้าไปในลูกก่อนเพราะว่า
เต็มที่นะโอ้โห
เต็มที่เพราะว่าเนี่ยมันใบมันยังสดอยู่
ตัวสุดท้ายเลยเนาะ
ก็ขอให้ไปสักอีกสัก2-3
ตัวสุดท้ายเลย
ชั่วโมงอ่ะ
โอ้
เขาก็จะดึงความหวานเข้าไปในลูกเสร็จแล้วเราก็ตัดเลย
โห ถ้าคำนวณจากน้ำหนักเนี่ยผมว่านี่2 โล 2นะ2 โลขึ้นหน่วยงานนะ2 โลขึ้น2 โลขึ้นแน่นอนนะ
ก็ไม่ยากเดี๋ยวไปเอาตัวชั่งมาชั่งดูก็ได้
น้ำหนักนะ นะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะทดสอบกันนะ
ครับ
ดูแค่แต่ละลูกแต่ละลูกนะครับว่า
อืม
มันสวยงามมากครับผมเกิดมาในโลกนี้นะผมไปเที่ยวที่ห้างมามากมายนะขอโทษนะไม่บอกว่าห้างอะไรนะห้างใหญ่ในบ้านเรานี่นะห้างชั้นนำนะผมไม่เคยเห็นเมลอนที่สวนที่สวยงามนี้ครับดูนะแต่ละลูกครับนะ
เนี่ย
ดูดิมันไม่ใช่สีเหลืองนะแต่มันเป็นสีเหลืองทองนะ
อืม สีเหลืองทองครับ
มันเป็นสีเหลืองทองครับ
สีทอง
อันนี้ไม่ใช่สีหรือเปล่าครับ
มาครับ
ไม่ใส่สีเลยนะโอ้โหสุดยอดเลยนะ
เป็นพันธุ์สายพันธุ์กาเลียที่บอกว่าไอ้สีทองลายขาว
แต่พังมาเลยนะ สีทองลายขาวนะ
ครับ
แล้วเนี่ยทุกลูกสวยมาก นะเนี่ยทุกลูกสวยมาก
เด่นชัด
เด่นชัดนะเนี่ยสวยลูกสวยทรงสวย
ครับ
ต้นสวยครับทุกหมดเลยนะครับ
ทรงสวย
นะดูการประคบประหงมฮะการประคบประหงมอาจารย์วิทย์ดูเนี่ย คือเอาจนรอดอ่ะดูเนี่ยดูเอาจนรอดดูเอาปูนทาเอาแป้งทา เอาน้ำหอมใส่เอาฉโลมทุกอย่างเท่าที่ทำได้นะดูเนี่ยสวยมากสวยมากสวยมาก
กันทุกอย่าง
สวยมากเลยดูนะ
กันไว้ทุกอย่าง
โอ้โห ทุกต้นนะดูแลทุกต้น ดูนี่ดูลูกนี้นะฮะ ลูกนี้สุดๆเลยนะสุดๆเลยดูนะนะ
แก่จัด
แก่จัดมากเลยนะ ดูลายเน็ตนะฮะ
ดู เลยเนี่ย
ใน FC เราไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
แน่น
ใน FC เราไม่ต้องห่วงนะคือลายเน็ตนี่ไม่ได้ถักนะฮะมันขึ้นเองโดยธรรมชาติมาเลยครับแต่ละสายพันธุ์นี่จะไม่เหมือนกัน
เด่นเด่นชัดมาก
นะไม่เหมือนกันอันนี้จะเป็นลายทางยาวเป็นหลักแล้วก็ลายขวางนะฮะ เด่นชัดสดสวยมากครับ
อันนี้จะหวาน แล้วอย่างเงี้ยหวาน
สวยมากครับ กาเลียนี่ลูกสีส้มสีทองใช่ไหมแต่เนื้อในนี่สีเขียว
สีทอง ครับ
นะมีรสชาติเป็นไงอาจารย์วิครับ
หวานกรอบ
หวานกรอบใช่ไหม
หวานกรอบนุ่มมัน
หวานกรอบนุ่มนะ
มีสองสไตล์คือ
โอ้โหดูนี่นะดูนะ
มันจะมีนุ่ม
สวยมากเลยดูนะ
นุ่มไอ้เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนะกรอบนุ่มในนะ
เนี่ยนะใช่
คือ
สไตล์เขา
พูดง่ายๆว่าถ้าผ่ากินเลยก็จะกรอบแต่ว่าถ้าไว้ 4-5 วันนี่ก็จะนุ่ม
ไม่ต้องไว้แล้วเพราะนี่เราไว้มาแล้วเราบ่มในต้นแล้วนี่5
เอาไว้แล้วนะโอเคครับ
วันแล้วเนี่ย
ลูกเล็กลูกใหญ่นี่คือได้เหมือนกันหมดเลยเพราะดูลายแล้วเต็มที่เลยนะ
ได้หมดเลยครับ
นี่ได้หมดที่หมดเลย
ที่ว่ามันเล็กเพราะว่ามันมีสองลูกไอ้ต้นหนึ่งอ่ะ
ใช่
มันดึงสารอาหารกันมันแย่งกันไง
โอ้โห โอ้ใช่ใช่ใช่ไว้ลูกเดียวอย่างเดียวเลยนะ
เนี่ยลูกเดียวคือมาตรฐานของเขาแหละแต่เราทดสอบไปว่าสองลูกมันจะได้ยังไงขนาดไหน
ใช่ ทดสอบไว้ ใช่ กาเลียเนี่ยลูกเดียวเลยจะแสนหวานนี่สองลูกเขาแบกไหวนะโอเคนะครับ
อะไร
นะโอเคนะดังนั้นนะครับก็ขอบคุณอาจารย์วิทย์นะครับที่ดูแลและประคบประหงมในสวนของเมลอนแก้วกานต์ฟาร์มเนี่ยมาอย่างดีอย่างมากเลยครับนี้นะแม้ว่าเราจะติดจะมีปัญหาบ้างเกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อบ้างแบคทีเรียบ้างแล้วแต่ผลที่ให้มานี่คุ้มค่ามากกับการเรียนรู้นะการเรียนรู้วันนี้ว่าเราได้ทำไปตั้งแต่การเพาะเมล็ดแล้วก็เพาะบ่มดินแล้วก็การให้น้ำให้ปุ๋ยที่เป็นระบบออร์แกนิกนี่นะมันจะช่วยทำให้เรามีความรู้สึกต่อจิตวิญญาณที่เราได้ทำในสวนผลไม้ที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็ให้ทุกๆคนได้ทานนะนั่นคือสุดยอดนะสุดยอดของการเกษตรครับนี่คือความสุขที่แท้จริงครับขอบคุณนะครับคุณทุกท่านนะครับ FC ครับขอบคุณครับอาจารย์วิครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ จะไปจำมาได้นี่